ผนังเนี่ยคุณลูกค้าเลือกคนละสีกับด้านนอกนะ แต่สีตรงนี้เนี่ยนะครับ อันนี้คือเปิดไฟหมดแล้วเนาะ มันจะออกดูแบบเขียวเขียว เทาเทา สีอะไรมองไม่ออกฮะตากล้อง
ครีมครีม
ครีมเหรอ
เทา
เดี๋ยวมันครีมยังไง
มันออกไข่เทาอ่ะ
ไข่ไข่
ไข่เทาอ่ะ
ไข่ยังไง เฮ้ยพี่ไม่ได้ตาบอดสีคุณผู้ชมคอมเมนต์หน่อยสีอะไร ครีมยังไง มัวแล้วไม่ใช่ครีมแล้ว
แต่ไม่ใช่สีเขียว
สีเขียววะ
ไม่
เฮ้ยไม่ครีม
มันครีมเทาเทา
ครีมเทาๆ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบ้านเจ้าพระยานนทบุรีราชพฤกษ์หลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับโครงการบ้านเจ้าพระยานะครับมาถ่ายไปแล้วเกี่ยวกับหลังคาหน้าบ้านนี่เลยแล้วก็ต่อเติมชั้นสองเป็นห้องอเนกประสงค์บริเวณหน้าบ้านชั้นสองนะครับตรงนี้เสร็จหมดแล้วเนาะแล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือเกี่ยวกับไม้ระแนงนะครับคลิปนั้นไม้ระแนงต้องบอกเลยว่าอธิบายละเอียดมากบอกว่าสีซื้อที่ไหนไม้ระแนงอย่างไรซื้อที่ไหนขนาดเท่าไหร่นะครับเรียกเรียกตัววัสดุว่าอะไรเนาะแล้วก็วิธีการติดตั้งบอกไอเดียหมดย้อนไปดูได้เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วคลิปนี้จะพามาเกี่ยวกับ เลือกสีแล้วก็จะทำยังไงให้ประหยัดค่าใช้จ่ายโดยที่ให้ตัวบ้านเนี่ย mood and tone เนี่ยมันไปด้วยกันได้หมดเนาะคลิปนี้ก็จะให้ไอเดียละกันแล้วก็ใครที่กำลัง renovate บ้านอยู่ผมคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากๆนะครับมองดูภายนอกก่อนภายนอกนะครับต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเราต่อเติมห้องชั้นสองเนี่ยออกมาแล้วก็ทำหลังคาห้องชั้นสองเนี่ยด้วยแผ่นไวนิลตีกรอบเหล็กล้อมรอบด้วยหลังคาแบบโครงเหล็กแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับบนล่างจึงเป็นบ้านแบบสไตล์กล่องสี่เหลี่ยมซึ่งต่างจากบ้านอื่นที่เขาใช้หลังคาเป็นหลังคาจั่วแบบนี้ นะครับหรือหลังอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมคือเดิมทีเนี่ยต้องบอกว่าห้องชั้นสองเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เป็น terrace แบบนี้นะครับแล้วก็หลังอื่นๆคุณผู้ชมก็จะเป็นคล้ายๆกับลักษณะของหลังคาจั่วนะครับหลังคาจั่วอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ให้ไอเดียเกี่ยวกับว่าถ้าเราต่อเติมแบบนี้ถ้าจะให้สวยก็ทำเป็นห้องสไตล์โมเดิร์นออกมานะครับย้อนไปดูได้ที่คลิปแรกนะครับเดี๋ยวฝากลิงก์เอาไว้ขออนุญาตมองทางก่อนนะเดี๋ยวสะดุดล้มเลยครับ <laughs> โอเคทีนี้เมื่อเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมเนาะด้านในตรงนี้หลังคาข้างล่างตรงนี้กับข้างบนเนี่ยเป็นแผ่นไวนิลเหมือนกันแล้วก็เวลาฝนตกนะครับเสียงมันก็จะดังน้อยนะแต่ตรงนี้เนี่ยที่เราใช้เป็นแผ่นไวนิลด้วยก็เนื่องจาก นะมวลน้ำด้านบนเนี่ยก็จะไหลลงหลังคาเนี้ยนะครับถ้ามวลน้ำมันเยอะแล้วก็มันสูงด้วยเนี่ยนะครับเสียงอาจจะดังได้นะดังนั้นเนี่ยแผ่นไวนิลก็ช่วยเรื่องของการลดเสียงได้แต่ถ้าคุณ มีงบประมาณจำกัดเนาะก็แนะนำเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับอ่ะเดินมาด้านใน ต้องบอกว่าบริเวณตรงนี้เนี่ย เราทาสีใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในนะครับภายนอกของคุณลูกค้าเนี่ยเมื่อกี้มองเห็นห้องชั้นสองเนาะก็จะเป็นสีคล้ายๆเทาควันบุหรี่จะเป็นเทาอ่อนๆซึ่ง ต้องบอกว่าถ้าเป็นแบบสไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยที่แบบอายุสักห้าสิบบวกแล้วกันนะฮะ อ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แบบนั้นนะฮะ gen แบบ baby boomer หรือ Gen X ขึ้นไปนะครับเขาไม่ชอบบ้านที่แบบดูทึมๆดูแบบเอ่อสีแบบไม่ฉูดฉาดเขาชอบแบบสีฉูดฉาดอะสีเขียวสีส้มสีเหลืองสีแดงสีฟ้าเขาชอบแบบนั้นแต่ถ้าเป็นสไตล์แบบ Gen Y นะครับหรือ Gen Z ลงไปเนี่ยนะฮะเขาจะชอบสีแบบมินิมอลมินิมอลคือไม่ต้องทาเยอะ พี่ไม่ต้องทาบ้านหนูเยอะสีไม่ต้องฉูดฉาดขอสีแบบ drop ๆแล้วก็ดูเรียบหรูนะครับน้อยแต่มากนะอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยสีภายนอก คุณเลือกได้ตามชอบเลยอย่างตรงนี้ทาภายนอกข้างบนข้างล่างแนะนำให้สีเดียวกันนะไม่ใช่ข้างบนน้ำเงินข้างล่างเขียวเงี้ยก็ไม่ได้นะฮะไม่ใช่ไม่ได้ได้ผมมองว่าได้นะถ้าคุณชอบนะผมไม่ปิดกั้นแน่นอนถ้าถ้าคุณชอบได้แต่ถ้าคุณอยากให้มันมินิมอลใช้เป็นสีเดียวกันแล้วก็พยายามเลือกแค่ไม่เกินสองสี นะฮะแต่ถ้าคุณบอกอยากตัดสีที่สามตัดขอบก็เลือกไปสามสีอ่ะให้เต็มที่เลยสามสีถ้ามีสีที่สี่อีก
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
คุณเอาไปเลยห้า หก เจ็ดแล้วนี่แล้วแต่คุณแต่ถ้าคุณอยากมินิมอลสองสีเต็มที่สามสีนะครับแต่ต้องอยู่ใน mood แล้วก็โทนเดียวกัน ผนังนี้เป็นเทาอ่อนๆควันบุหรี่จะตัดกับเสาบ้านเสาบ้านคุณลูกค้าเลือกใช้เป็นสีขาวจั๊วะเลย นะครับหรือมองมาตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเสาก็จะเป็นสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นผนังสีคล้ายๆควันบุหรี่อะไรประมาณนี้นะครับส่วนระแนง หลังนี้ระแนงจะเด่นเพราะว่าระแนงสีจะโดดออกมากับเพื่อนเลยก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูสว่างขึ้นนะครับดู ผมมองไงดีอะจะพูดยังไงดูมีฮวงจุ้ยอะเวลาแขกผู้ใหญ่เดินมาเนี่ยโอ้ บ้านระแนงน้ำตาลหาไม่ยาก ไงคนสมัยก่อนเขาจะดูแบบนี้คนสมัยใหม่ใช้ Google Map ปักหมุดหน้าบ้านเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจออยู่แล้วยังไงก็เจอหน้าบ้านแต่คนสมัยก่อนหลังคาหลังคาหลังคาเหล็กดำๆอ่ะระแนงน้ำตาลอ่ะเห็นนะดูเด่นเลือกสีสำคัญนะฮะยิ่งสีหน้าบ้านยิ่งสำคัญเลยเอาบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านเขียวนะอันนี้บ้านเทาอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นบ้านเทาๆผู้ใหญ่อุ้ยดูสีมันอกุศลอ่ะผมก็ไม่รู้อกุศลเรียกว่า <laughs> คือผู้ใหญ่ก็จะอย่างเงี้ยอันนี้เอามาจากคุณพ่อคุณแม่ผมนะถ้าผมเลือกสีประมาณนี้โดนโดนดุแน่นอนนะครับแต่ผมดื้อนะผมชอบสีแบบนี้ <laughs> อ่ะโอเคเดินมาด้านในเดี๋ยวขอถอดแว่นตาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะเพี้ยนมอง มองผ่านแว่นแล้วสีมันจะเพี้ยนนะ ด้านในตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าผนังเนี่ยคุณลูกค้าเลือกคนละสีกับด้านนอกนะแต่สีตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือเปิดไฟหมดแล้วเนาะมันจะออกดูแบบเขียวเขียว เทาเทา สีอะไรมองไม่ออกฮะตากล้อง
ครีมครีม
ครีมเหรอเดี๋ยวมันครีมยังไง
มันออกไข่เทาอ่ะ
ไข่ไข่
ไข่เทาอ่ะ
ไข่ยังไงเฮ้ยพี่ไม่ได้ตาบอดสีคุณผู้ชมคอมเมนต์หน่อยสีอะไรครีมยังไงมัวแล้วไม่ใช่ครีมแล้ว
ไม่ใช่สีเขียว
สีเขียววะ
ไม่
เฮ้ยไม่ครีม
มันครีมเทาเทา
ครีมเทาๆอ้าวไม่รู้ว่าใครอยู่ฝั่งผมอะ เม้นมาอยู่ฝั่งคุณโบ๊ท เทา เขียวๆอ่อนๆเทาขี้ม้าอ่อนๆอ่ะถ้าใครอยู่ฝั่งตากล้องตากล้องบอกสีอะไร
ครีมเทา
ครีมเทาอ่ะคอมเมนต์มาคุณหรือคุณจะเป็นฝั่งเป็นขั้วที่สามก็ได้นะผมก็ไม่รู้ว่าสีอะไรแต่ไม่ต้อง เราอาจจะไม่ต้องไปรู้ชื่อสีหรือสีอะไรหรอกเรารู้แค่รหัส number ก็พอนะฮะ หรือถ้ามากไปกว่านั้นเนี่ยคุณเอาความที่แบบคุณชอบคุณก็เลือกได้ หรือถ้าจะให้ดีอาจจะต้องประกอบด้วยทฤษฎีหน่อยทฤษฎีสีใครเคยเรียนศิลปะบ้างอ่ะแม่สีมีอยู่สามสี นะสามสีนี้มันก็จะแยกโทนกันเนาะอ่ะคุณจะไปในโทนไหนไปไปสายไหนคุณก็เลือกสายนั้นสมมุติว่าถ้าคุณเลือกโทนอ่อนนะอย่างตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นโทนที่แบบอ่อนๆซึ่งไม่ได้ ไม่ได้แบบไม่ได้ดูอึมครึมจนเกินไปนะฮะแล้วก็มองไปแล้วเนี่ยมันก็ดูแบบ ดูสบายตาก็คือสีผนังเนี่ยจะตัดกับสีฝ้า แล้วก็จะตัดกับสีพื้นนะครับทีนี้ พื้นเนี่ยนะครับทีแรกผมเดินเข้ามาในบ้านนะผมนึกว่าเฮ้ยเราปูกระเบื้องพื้นใหม่ทั้งหลังเลยเหรออ๋อไม่ใช่พื้นเดิมกระเบื้องเดิมนะครับพื้นเดิมกระเบื้องเดิมใช้ได้เหมือนเดิมคือกระเบื้องเนี่ยไม่ต้องรื้อ แต่เวลาเราเลือกเนี่ยเราเลือกสีให้มันเข้ากับพื้นกระเบื้อง แล้วก็ต้องบอกว่าให้มันเข้ากับฝ้า คือสามอย่างนะพื้นผนังฝ้าสามอย่างพื้นผนังฝ้าให้มัน mix and match กันดังนั้นสามสีที่ผมเคยบอกเป็นไง two tone สองสีเต็มที่สามสีตรงนี้มีกี่สีผมให้นิยามแบบนี้นะพื้นผมมองว่ามันคือสีขาวลายหินอ่อนฝ้าขาวอยู่แล้วไฟขาวอยู่แล้วนะครับบันไดขาวเห็นไหมตัดด้วยบัวสีน้ำตาล นะแล้วก็ผนังก็จะออกเป็นสี <laughs> สีนี่แหละนะครับอ่ะทีนี้มันก็จะประกอบด้วยสามสีเห็นไหมขาวขาวตัดด้วยขอบหน่อยๆนะฮะไอ้ขอบหน่อยๆนี่เรียกเป็นสีที่สามแล้วกันขาวขาวคือสีที่หนึ่งผนังคือสีที่สองแล้วก็ตัดนิดๆหน่อยๆด้วยบัวเป็นสีที่สามเห็นไหมบัวตัดเฟอร์นิเจอร์ไม้คือคือตัดด้วยไม้อะบัวไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้พวกนี้ก็สามารถทำได้อันนี้คือคุณไม่ต้องรื้อพื้นกระเบื้อง พื้นกระเบื้องกับทาสีผนัง ผมบอกให้เลยว่าทาสีผนังเนี่ยถูกกว่าพื้นกระเบื้องนะ ดังนั้นบางท่านบอกว่าอุ้ย พื้นไม่สวยรื้อใหม่ ตารางเมตรหนึ่งอะปูกระเบื้องอย่างน้อยๆเดี๋ยวนี้ก็มี หนึ่งพัน บาทแล้ว รวมค่ากระเบื้องรวมค่าแรงรวมอะไรเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องรื้อหมดต้องมีค่ารื้ออีกค่าปูอีกนะฮะก็ถ้าคงเดิมได้เอาคงเดิม ถ้าอยากให้สวยนะ ขูดยาแนวออกทั้งหมด แล้วก็ลงยาแนวใหม่ แล้วก็ซื้อน้ำยาล้างหน้ากระเบื้องใหม่ ผมคิดว่ามันไม่ได้เก่าจนแบบจนใช้งานไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน นี่สีสวยเนาะ เอออ่ะไม่รู้ว่าสีอะไรว่ากันไปนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้เราทาโถงชั้นล่างเนาะแล้วก็ด้านหลังบ้าน ด้านหลังบ้านเนี่ยเป็นงานต่อเติมออกมาอีกนะ เป็นห้องครัวใหญ่มากนะครับดด้านหลังบ้านท่านเจ้าของบ้านก็คุม mood and tone นะเคาน์เตอร์สีขาว ผนังสีเทาเข้ม เห็นนะ ไปด้วยกันนะ ขาวเทา เหมือนตรงนู้นเลย สรุปว่าผนังพี่ต้องเป็น สีเทาพอเออ มองฝั่งนี้ก็ครีมเว้ย
คาราเมลคาราเมล
เอาละ คาราเมลเหรอ เอาคาราเมล เอาครัวที่สามคาราเมล <laughs> อ่ะทีนี้ผมจะบอกว่าขาวเทาฝ้าขาวเห็นไหม จุดเด่นคืออะไร พื้นลายไม้ ดึงความเด่นขึ้นมา เด่นสุดคือพื้นลายไม้ แล้วก็พวกหน้าบานเนี่ยเป็นไม้ไม้เนี่ยนะฮะ ก็วิธีการมันก็เข้ากับทฤษฎีนะครับอ่ะเลือกโทนสีให้ถูกเนาะ เดี๋ยวไปดูด้านบนกัน คือด้านบนเนี่ยก็ต้องบอกว่าสีก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท่านเจ้าของบ้านเลือกอย่างไรตามมาครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึง ตรงนี้นะครับเป็นชั้นสองแล้วนะครับอ่ะขึ้นมาอ้อมมาเลยฮะคือชั้นสองเนี่ยเดี๋ยวผมขอปิดบางอย่างก่อนเพราะว่างานยังไม่ค่อยเรียบร้อย คืองานยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะฮะเดินมาตรงนี้ต้องบอกว่าพื้นตรงนี้นะฮะเป็นพื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี นะเป็นพื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี แล้วก็สีด้านหลังตรงนี้ เป็นสีเดียวกับข้างล่างอ่ะสีเดียวกันเลย นะฮะอันนี้ก็คุมโทนเหมือนกัน คุณสังเกตไหม คุมโทนสวยนะครับ ก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน แต่กระเบื้องยางข้างบนชั้นสองเนี่ยผมแนะนำถ้าอยากให้ดูสวย modern ปูใหม่ก็ดีนะนะครับปูใหม่หมายความว่า ถ้ามันเป็นข้างบนเป็นปาเก้เนี่ย คุณเอาโฟมรองคุณปูทับได้เลย แต่ถ้าเป็นด้านล่าง ถ้าคุณปูกระเบื้อง เอส พี ซี ด้านล่าง ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ากระเบื้อง เอส พี ซี เนี่ยเขาแพ้เรื่องของความชื้น นะครับเดี๋ยวอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยว ปักหมุดเอาไว้คลิปหน้าจะต้องพูดเรื่องกระเบื้อง เอส พี ซี ว่าทำไมถึงไม่ควรปูชั้นที่หนึ่งนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน สีอย่างที่ผมได้ทราบ เวลาคุณเลือกเนี่ยถ้าคุณเลือกสี ทั้งหลังนะเป็นสีแบบโทนเดียวกันหมด หรือสีเบอร์เดียวกันหมด คุณจะประหยัด เช่น คุณทาข้างล่าง คุณซื้อมาเก้าลิตร คุณทาได้ครึ่งถัง คุณอยากได้ห้องนี้อีกห้องหนึ่งห้องนี้ ทาได้อีกครึ่งถังก็ใช้ถังเดียวกัน แต่ถ้าคุณเลือกคนละสีข้างล่างเหลือครึ่งถังข้างบนเหลือถังครึ่งนะฮะ สมมุตินะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเลือกสีเดียวกันมันก็จะประหยัดได้ นึกภาพออกเนาะนะครับห้องนี้จะเป็นสีเหมือนข้างล่างอ่ะผมไม่รู้ว่าตาผมบอดสีหรือเปล่าหลังๆผมเริ่มตาลายแล้วสีเหมือนข้างล่างเหมือนไหมฮะเหมือนเนาะแล้วก็ห้องนู้นจะเป็นอีกสีหนึ่งจะเป็นห้องที่เราต่อเติม จาก terrace หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูคือ terrace เดิมทีมันจะเป็นเป็นบ้านที่ไม่มีห้องแต่เราทำการก่อผนังใหม่อะไรใหม่แล้วก็ทำหลังคาออกไปก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งคือขยายห้องนอนใหญ่นะครับห้องนี้สีอะไร
สีเขียว เขียวมิ้นท์เขียวมิ้นท์
เขียวมิ้นท์เหรอ ไม่ใช่สีเดียวกับข้างล่างเหรอ
ไม่ใช่คนละสี
คนละสีเหรอครับ เอาแล้ว เอาแล้วโบสาโรดมีปัญหาเรื่องสีแล้วเออเขียวจริงเขียวเขียวใช่ใช่ใช่ครับใช่อ่ะอย่างห้องนี้คุณผู้ชมสมมติว่าถ้าทาเฉพาะห้องนอนใหญ่คือห้องนอนใหญ่ห้องเดิมเนี่ยมีแค่นี้นะซึ่งสุดแค่ประตูกับหน้าต่างตรงนี้นี่ประตูกับหน้าต่างตรงนี้เขาสุดแค่ตรงนี้พอเดินพ้นไปอ่ะมันจะเป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียงหน้าบ้านแต่เราก็ทำการต่อเติมแบบหลังคาออกมาแล้วก็กั้นเป็นผนังนะแล้วตรงนี้ก็เลือกใช้เป็นสีเดียวกันก็คือหนึ่งถังเก้าลิตรเนี่ยเวลาให้ช่างเอ่อเวลาให้ร้านเขาผสมเนี่ย ห้องแบบนี้ทาหนึ่งถังอ่ะโอเคอยู่มันอาจจะเหลือบ้างเอาไว้เก็บงานในอนาคตนะครับแต่ถ้าเหลือเป็นครึ่งถังเนี่ยไม่ค่อยแนะนำก็แนะนำว่าให้ทาทุกห้องเนี่ยสีใกล้ๆเคียงกันหรือถ้าคุณต้องการ two-tone ก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับโอเคถ้าเลือกสีแบบนี้ราคาจะไม่แพงแต่ถ้าคุณเลือกผนังสีหนึ่งฝั่งนี้สีหนึ่งอ่ะผนังเล็กสีหนึ่งผนังกว้างสีหนึ่งผมว่าเปลืองไหนคุณจะต้องซื้อสีฝ้าอีกใช่ไหมฮะสามสี่สีแล้วเวลาเวลามันทาออกมาแล้วจริงๆเนี่ยนะครับมันจะคุมโทนไม่ได้ไหนเวลาคุณจะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่อีกถ้าเฟอร์นิเจอร์ของคุณคุณก็ต้องอาจจะให้มันล้อกับห้องหรือเปล่าแต่ถ้าใครไม่ค่อยได้ซีเรียสก็แล้วแต่ความสุขแล้วแต่ความชอบนะครับโอเคไหมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะทั้งหมดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไอเดียในการที่จะเลือกสีแล้วก็ไม่ต้องไป รื้อบางส่วนออกเพื่อที่จะให้มัน mix and match กันนะครับ โหยมองมาฝั่งนี้ตำราเพียบเลยคุณผู้ชม เนาะ ท่านเจ้าของบ้าน renovate บ้านนะครับในระหว่าง renovate บางสิ่งบางอย่างก็ขนออกไปไม่หมดเราก็สามารถขยับขยับเคลื่อนได้นะแต่บางสิ่งบางอย่างถ้ามันเป็นของมูลค่าสูงแนะนำให้ขนออกไปนะครับอะไรที่อย่างตรงเนี้ยขนไม่ไหวตู้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราขยับให้ได้อะไรให้ได้แต่อย่าให้เยอะเกินไปเดี๋ยวช่างจะทำงานไม่ไหวนะครับหลังนี้ renovate ทั้งภายนอกภายในจัดเต็มเลยใช้เวลาประมาณสักสองเดือนกว่าก็เสร็จแล้วนะครับถ้ายังไงก็อยากต่อเติมก็ add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ